รู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลังด้วยคำพูด ทั้งที่คนพูด ก็แค่พูดเล่นๆ หรือบางทีเราอาจจะเคยเป็นคนนั้นเสียเอง คนที่เผลอแขวะคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำ วันนี้สรุปสั้นจะพาเราไปไขปริศนา ทำไมคนเราถึงชอบแขวะกัน อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญที่สุด เราจะรับมือกับนักแขวะเหล่านี้ได้อย่างไร ให้ชีวิตเราไม่พังแถมยังสตรองขึ้นกว่าเดิม เชื่อเถอะว่าเนื้อหาที่เรากำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีจิตวิทยาทั่วไป แต่มันคือแก่นแท้ของพฤติกรรมมนุษย์ ที่จะทำให้เราตาสว่าง มองเห็นโลกและผู้คนในมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิม พร้อมแล้วหรือเปล่า ที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งการแขวะ ทั้งน่ากลัวและน่าค้นหา การแขวะฆาตกรเงียบในโลกดิจิตอล ลองนึกภาพตาม เราโพสต์รูปตัวเองกำลังมีความสุขกับอาหารมื้อโปรด แต่แล้วก็มีคอมเมนต์โผล่มาว่า กินเยอะขนาดนี้ระวังจะอ้วนเป็นหมู หรือเราแชร์ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ แต่กลับโดนแขวะว่าก็แค่นี้ใครๆก็ทำได้ ฟังดูคุ้นไหม ในยุคที่ใครก็มีปากเสียงในโลกออนไลน์ การแขวะกลายเป็นเรื่องปกติ แต่มันไม่ปกติเลยที่จะมีใครสักคน มาบั่นทอนความสุขของเราด้วยคำพูดไม่กี่คำ การแขวะไม่ใช่แค่การล้อเล่นการแซวหรือการหยอกล้อ แต่มันคือการทำร้ายกันทางอ้อม มันคืออาวุธที่มองไม่เห็น แต่ทำลายความรู้สึก บั่นทอนความมั่นใจและกัดกินจิตใจของเรา เจตนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้การแขวะ แล้วอะไรคือแรงจูงใจ ที่ทำให้คนบางคนต้องคอยแขวะคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ความคึกคะนองหรือความปากเสีย แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ความอิจฉาคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่คอยเติมไฟให้การแขวะ เมื่อคนเราเห็นคนอื่นดีกว่ามีความสุขกว่า หรือประสบความสำเร็จมากกว่า ความอิจฉาจะก่อตัวขึ้น และการแขวะก็คือทางออกของความรู้สึกนั้น มันคือวิธีลดทอนคุณค่าของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแม้จะเป็นเพียงชั่วคราวก็ตาม ความไม่มั่นคงในจิตใจ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราชอบแขวะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง มักจะโจมตีจุดอ่อนของคนอื่นเพื่อกลบเกลื่อนปมด้อยของตัวเอง การทำให้คนอื่นรู้สึกแย่จะทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น เพราะเหมือนได้ยกตนข่มท่าน การอยากเป็นจุดสนใจก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน ที่ทำให้คนบางคนติดนิสัยแขวะ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเรียกร้องความสนใจ การแขวะคือทางลัดที่ทำให้คนบางคนรู้สึกว่าตัวเองโดดเด่น และมีตัวตนขึ้นมา เมื่อเข้าใจแรงจูงใจเบื้องหลังการแขวะแล้ว เรามาเจาะลึกจิตใจของนักแขวะกันต่อ เรารู้ไหมว่านักแขวะส่วนใหญ่ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่พวกเขามีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ซึ่งเป็นต้นตอของพฤติกรรมนี้ เราจะมาเปิดโปงสามเหลี่ยมบุคลิกภาพด้านมืด ที่เป็นลักษณะนิสัยพบได้บ่อยในนักแขวะ และจะทำให้เราเข้าใจพวกเขามากขึ้น 1. ความคลั่งตัวเอง นักแขวะบางคนมีความหลงตัวเองสูง คิดว่าตัวเองสำคัญเหนือกว่าและดีกว่าคนอื่น พวกเขาต้องการเป็นจุดสนใจ และได้รับการยอมรับตลอดเวลา การแขวะจึงเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยเติมเต็มความต้องการนี้ ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลง นักแขวะจะรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งขึ้น และรักษาภาพลักษณ์ที่เหนือกว่าไว้ได้ ลองนึกถึงคนที่ชอบโอ้อวดข่มคนอื่นหรือดูถูกคนที่ด้อยกว่า นั่นแหละคือตัวอย่างของนักแขวะที่ขับเคลื่อนด้วยความหลงตัวเอง 2. ความเจ้าเล่ห์ นักแขวะประเภทนี้ จะมีความเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัว และพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แม้จะต้องเหยียบย่ำหรือทำร้ายคนอื่นก็ตาม พวกเขามองคนเป็นเครื่องมือและใช้การแขวะ เพื่อควบคุมปั่นหัวหรือเอาเปรียบคนอื่นอย่างแนบเนียน โดยไม่รู้สึกผิดแต่อย่างใด เคยเจอไหมคนที่แซะคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น หรือแขวะเพื่อยุยงให้คนทะเลาะกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นั่นแหละคือนักแขวะสายความเจ้าเล่ห์ซึ่งอันตรายกว่าที่คิด 3. ภาวะจิตใจผิดปกติ นักแขวะบางคนอาจมีลักษณะของอาการทางจิต ซึ่งเป็นภาวะทางจิตเวชที่ทำให้คนขาดความเห็นอกเห็นใจ ไม่รู้สึกผิด และไม่สนใจความเดือดร้อนของผู้อื่น สำหรับพวกเขา การแขวะเป็นเหมือนเกมหรือความบันเทิง พวกเขาสนุกกับการทำร้ายความรู้สึกคนอื่น โดยไม่แคร์ว่าใครจะเจ็บปวดหรือเดือดร้อนแค่ไหน แน่นอนว่าไม่ใช่นักแขวะทุกคนจะเป็นอาการทางจิต แต่มันคือด้านมืดที่สุดของพฤติกรรมแขวะ ที่เราไม่ควรมองข้าม และต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำคัญมากที่จะต้องย้ำตรงนี้ เราไม่ได้ตัดสินหรือตีตราว่านักแขวะทุกคนเป็นคนไม่ดี แต่เรากำลังทำความเข้าใจแรงจูงใจที่ซับซ้อน และด้านมืดที่อาจซ่อนอยู่ เพื่อให้เรารับมือกับการแขวะได้อย่างเหมาะสม และปกป้องตัวเองได้ดีที่สุด ตอนนี้เราคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่า การแขวะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันส่งผลกระทบรุนแรง ต่อจิตใจและชีวิตของผู้ถูกกระทำมากกว่าที่เราคิด ลองมาดูสนามรบในใจที่นักแขวะสร้างขึ้น และผลกระทบที่มองข้ามไม่ได้ 1. บาดแผลทางอารมณ์ คำพูดที่ทิ่มแทงจากการแขวะ สร้างบาดแผลที่มองไม่เห็นแต่เจ็บปวดและฝังลึก ยิ่งกว่าบาดแผลทางกาย หลายคนอาจคิดว่าก็แค่คำพูดอย่าไปใส่ใจเดี๋ยวก็ลืม แต่ในความเป็นจริงแผลใจจากการแขวะ อาจติดตัวเราไปตลอดชีวิต ส่งผลต่อพฤติกรรมและความสัมพันธ์ของเราในอนาคต 2. การสูญเสียความมั่นใจ การแขวะที่เกิดขึ้นซ้ำๆเหมือนน้ำหยดลงหิน ที่ค่อยๆกัดกร่อนความมั่นใจ และความภาคภูมิใจในตัวเองของผู้ถูกกระทำ จากคนที่เคยเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง อาจกลายเป็นคนขี้กลัวไม่กล้าแสดงออก และสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะกลัวจะโดนแขวะอีก 3. ความสัมพันธ์ที่แตกสลาย การแขวะไม่ว่าจะมาจากคนใกล้ชิดหรือคนในโลกออนไลน์ ก็สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ดีให้พังทลายลงได้ มันสร้างความขัดแย้งความไม่ไว้วางใจ และความห่างเหินระหว่างผู้คน จนอาจถึงขั้นตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลย 4. ปัญหาสุขภาพใจ การถูกแขวะอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่ร้ายแรงได้ เช่นความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้า โรคเครียดหลังเหตุการณ์กระทบกระเทือนใจ หรือแม้แต่การฆ่าตัวตาย อย่าคิดว่าการแขวะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือแค่ขำๆ เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เราคาดไม่ถึง เรื่องจริงที่เจ็บปวดเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองฟังเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่สรุปสั้นนำมาฝาก เธอเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่ถูกเพื่อนร่วมงาน แขวะเรื่องรูปร่างหน้าตาและความสำเร็จของเธอตลอดเวลา ช่วงแรกเธอพยายามไม่ใส่ใจ แต่นานวันเข้าคำพูดเหล่านั้นก็เริ่มฝังเข้าไปในจิตใจ เธอสูญเสียความมั่นใจไม่กล้าแสดงความคิดเห็น กลัวการเข้าสังคมและสุดท้ายก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องเข้ารับการรักษาและใช้เวลานานกว่าจะกลับมาเป็นคนเดิมได้ นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของผลกระทบที่ร้ายแรง สรุปสั้นอยากให้ทุกคน ตระหนักและให้ความสำคัญมากกว่าที่เคย ถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นสู้ไม่ใช่ยอมแพ้ให้กับนักแขวะ สรุปสั้นเตรียม 5 สุดยอดวิชา ที่จะเป็นโล่กันแซะให้เรารับมือได้อย่างเหนือชั้น เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้คุมเกมและเอาชนะทุกคำแขวะ วิชาหนึ่งทำหน้านิ่ง นักแขวะต้องการเห็นปฏิกิริยาจากเรา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเสียใจหรือการแก้ตัว ยิ่งเราแสดงออกมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งได้ใจและสนุกกับการแขวะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเคล็ดลับคือ อย่าให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ทำตัวเป็นหินที่ไม่สะทกสะท้านต่อคำพูดใดๆ ไม่แสดงอารมณ์ไม่ตอบโต้ ไม่แก้ตัวและไม่สนใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิ่งเรานิ่งได้มากเท่าไหร่ นักแขวะก็จะยิ่งหมดสนุกเลิกราไปเอง วิชาสองการสะท้อน แทนที่จะเก็บคำพูดแย่ๆมาทำร้ายตัวเอง ให้สะท้อนมันกลับไปหาเจ้าของอย่างสุภาพแต่คมกริบ เหมือนกระจกที่สะท้อนความจริงให้นักแขวะได้เห็นตัวเอง ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาคิดทบทวนถึงสิ่งที่พูด เช่นเราหมายความว่าอย่างไร ทำไมเราถึงพูดแบบนั้น เราคิดว่าสิ่งที่เราพูดมันสร้างสรรค์หรือเปล่า การสะท้อนกลับจะทำให้นักแขวะชะงัก ตระหนักถึงพฤติกรรมของตัวเอง และอาจหยุดการแขวะเพราะกลัวจะเข้าตัว วิชา3การเบี่ยงเบน เมื่อนักแขวะพยายามโจมตีเราด้วยคำพูด ให้ใช้หมอกแห่งความคลุมเครือ เพื่อหลอกล่อและเบี่ยงเบนความสนใจ ตอบแบบกวนๆไม่ตรงประเด็น ตอบแบบเปลี่ยนเรื่องหรือใช้คำพูดที่กำกวมไม่ชัดเจน ทำให้นักแขวะสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูก และไม่แน่ใจว่าการแขวะของตัวเองได้ผลหรือไม่ เมื่อไม่รู้จะแขวะอะไรต่อพวกเขาก็จะยอมแพ้และล่าถอยไปเอง วิชา4การทำตัวเหมือนหลุมดำ นักแขวะต้องการพลังจากเรา ต้องการให้เราโกรธเสียใจหรือตอบโต้ เพื่อเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าของตัวเอง ดังนั้นจงอย่าให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่ให้ดูดกลืนพลังงานเหล่านั้น ด้วยการทำตรงกันข้าม เห็นด้วยกับคำแขวะคล้อยตามอย่างหน้าตาเฉย หรือแม้แต่ขอบคุณที่พวกเขาอุตส่าห์เสียเวลามาวิจารณ์ เหมือนหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่งจนไม่เหลืออะไรให้แขวะอีกต่อไป วิชา 5 เกราะป้องกันใจ สุดยอดวิชาที่สำคัญที่สุด คือการสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจให้แข็งแกร่ง ด้วยการรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เหมือนสนามพลังที่ป้องกันทุกการโจมตี มันเตือนตัวเองถึงข้อดีและความสำเร็จของเรา ฝึกที่จะเมตตาและให้อภัยตัวเองในข้อผิดพลาด ใช้เวลาอยู่กับคนที่รักและสนับสนุนเรา หลีกเลี่ยงคนที่คิดลบและบั่นทอนกำลังใจ เมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง คำแขวะของคนอื่นก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้ และเราจะก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม มาถึงบทสรุปของการเดินทางในโลกแห่งการแขวะ สรุปสั้นหวังว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอ จะช่วยให้เราเข้าใจเบื้องหลังของพฤติกรรมนี้ และรู้วิธีที่จะรับมือกับนักแขวะได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้ การแขวะไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือการทำร้ายกันทางอ้อม ซึ่งส่งผลร้ายแรงต่อจิตใจและชีวิต นักแขวะมีด้านมืด ความอิจฉาความไม่มั่นคงในจิตใจ ความต้องการเป็นจุดสนใจหรือแม้แต่ลักษณะทางจิตเวชอาจเป็นแรงผลักดันที่ซ่อนอยู่ ผลกระทบของการถูกแขวะ สร้างแผลใจกัดกร่อนความภาคภูมิใจ ทำลายความสัมพันธ์ และนำไปสู่ปัญหาสุขภาพใจ 5 สุดยอดวิชารับมือ ทำหน้านิ่ง การสะท้อน การเบี่ยงเบน การทำตัวเหมือนหลุมดำ และเกราะป้องกันใจ รักตัวเองคือเกราะที่ดีที่สุด ความมั่นใจความภาคภูมิใจในตัวเอง และการเห็นคุณค่าในตัวเอง จะทำให้เราแข็งแกร่ง และไม่หวั่นไหวต่อคำแขวะ เราเคยเจอประสบการณ์การแขวะแบบไหนมาบ้าง แล้วเรารับมือกับมันอย่างไร หรือเราเคยเผลอเป็นนักแขวะเสียเองหรือเปล่า แล้วอะไรคือสาเหตุ มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ในสังคมที่ปราศจากการแขวะ ขอให้พลังแห่งความเข้าใจและความเข้มแข็ง จงอยู่กับเรา ขอให้เราก้าวข้ามทุกคำพูดที่บั่นทอน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่เราคู่ควร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ